วันนี้มีสาระหน่อยแล้วกันนะคะ โรคหัวใจในหมาเป็นยังไงดูแลยังไงง่ายมาก อย่างแรกทุกคนรู้ไหมคะว่าหัวใจของน้องหมาเนี่ยเหมือนกับของเราเลยค่ะ วันนี้หมอมีอุปกรณ์เสริมด้วยเนาะเป็น ที่ขีดเขียนทั่วไปก็คือหัวใจเนี่ยมันก็จะมีอยู่ทั้งหมดสี่ห้องแบบนี้ค่ะ อาจจะวาดรูปไม่สวยหน่อยนะ สมมติอันนี้คือด้านซ้ายนะคะ อันนี้คือด้านขวาก็จะมีขวาบนนะคะ ขวาล่างแล้วก็ซ้ายบนซ้ายล่างเนาะก็หัวใจด้านซ้ายเนี่ยคือจะมีเลือดดีอยู่ในนี้นะ คือฟอกจากปอดมา ปอด พอฟอกเสร็จแล้วใช่ไหมก็มาส่งที่ซ้ายบนนะคะ ลงมาซ้ายล่างนะคะ มาซ้ายล่างเนาะแล้วก็เอาไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายค่ะ เลี้ยงร่างกายเนาะ แล้วพอร่างกายอ่ะใช้เสร็จใช่ป่ะคะมันก็จะกลับเข้าสู่หัวใจขวาบนนะคะ แล้วก็ขวาล่างค่ะ แล้วก็ไปฟอกที่ปอดประมาณนี้ อันนี้คือกลวิธีง่ายๆนะ โอเค แล้วหมาที่เป็นโรคหัวใจอ่ะ มันจะเป็นโรคหัวใจตรงไหนเป็นยังไงนะคะ ก็อย่างที่บอกเลยว่าหัวใจห้องซ้ายมันบีบตัวไปเลี้ยงร่างกายถูกไหมคะ คือหัวใจห้องล่างซ้ายเนี่ย ด้านซ้ายเนี่ย ห้องล่างตรงเนี้ย มันจะต้องบีบตัวไปเลี้ยงร่างกายถูกไหมคะ แต่ว่าตรงเนี้ยมันมีลิ้นระหว่างกันอยู่ค่ะ ลิ้น มันมีลิ้นระหว่างกันอยู่อย่างนี้ มีลิ้นแบบนี้นะคะ ก็โรคที่มักจะเจอบ่อยในหมาพันธุ์เล็กหรือพันธุ์ใหญ่ก็ตามมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ จะเป็นห้องอ่าเป็นโรคลิ้นหัวใจรั่วฝั่งซ้ายนะคะ ก็คือลิ้นตรงนี้มันเกิดการเสื่อมมันปิดไม่สนิทนะคะ หรือว่าอ่าเกิดจากพันธุกรรมนะทำให้ลิ้นมันไม่ไม่สมบูรณ์เนาะปิดไม่สนิทมันก็เกิดการรั่วเกิดขึ้นใช่ไหม พอมันรั่วแล้วมันเกิดอะไรคือพอมันบีบตัวเนี่ยปกติมันจะต้องบีบตัวไปเลี้ยงร่างกายถูกไหมคะแต่ว่าถ้ามันรั่วหมายถึงเวลาบีบตัวไปเลี้ยงร่างกายอ่ะนอกจากจะออกทางเดียวแล้วอ่ะมันออกทางนี้ด้วยมันกลับเข้าไปทางเดิมค่ะดังนั้นก็จะไปเลี้ยงร่างกายไม่ดีเนาะใช่อันนี้มันก็จะเกิดโรคลิ้นหัวใจรั่วตามมานะคะซึ่งลิ้นหัวใจรั่วเนี่ยมันมีหลาย stage เนาะก็จะมี stage A stage B stage C stage D นะคะเออ stage A เนี่ยคือระยะเริ่มต้นนะเป็นแบบแก่หรือว่าพันธุกรรมโน้มนำอย่างเช่นหมาพันธุ์เล็กเนาะแล้วก็ stage B เนี่ยก็จะมีอ่า stage B ต้นนะคะหรือและ B ปลายนะคะ B ต้นเนี่ยคือหัวใจรั่วนะคะแต่ว่ายังไม่โตนะหัวใจยังไม่โตส่วน B ปลายเนี่ยคือหัวใจมันโตแล้วนะคะส่วน stage C เนี่ยคือหัวใจรั่วโตแล้วก็น้ำท่วมปอดแล้วนะคะ ส่วน stage D เนี่ยคือรั่วโตแล้วก็มีหัวใจวายน้ำท่วมปอดและดื้อยาด้วยนะ D ดื้อยานะคะอ่าอันนี้เรารู้ stage กันแล้วเนาะอ่าแล้วมันใหญ่ได้ยังไงหมอลืมบอกเนาะว่าใหญ่ได้ยังไงก็คือพอมันเกิดการรั่วของลิ้นหัวใจใช่ไหมเลือดที่มันย้อนกลับขึ้นไปอ่ะมันทำให้หัวใจห้องซ้ายบนตรงเนี้ย มันบวมได้ค่ะมันป่องขึ้นป่องขึ้นป่องขึ้นมันก็ใหญ่ขึ้นเนาะแล้วก็อย่างที่บอกเลยว่า เลือดดีมันมาจากปอดใช่ไหมพออันนี้มันบวมขึ้นบวมขึ้นน่ะ แรงดันมันส่งกลับไปที่ปอดค่ะ เลือดมันก็ค้างอยู่ที่ปอดก็น้ำท่วมปอดหรือว่าเขาเรียกกันว่าภาวะหัวใจวายได้ค่ะ แล้วพวกโรคลิ้นหัวใจรั่วเนี่ยมัน รักษายังไงนะคะ ก็ง่ายๆเลยค่ะ คือถ้าเป็น stage A หรือ stage เริ่มต้นเนี่ยยังไม่ต้องทำการรักษานะคะ เฝ้าดูอาการไปก่อน ยังไม่ต้องรักษา ส่วน stage B เนี่ยถ้าหัวใจยังไม่โตก็คือ B ต้นเนาะก็ยังไม่ต้องรักษาค่ะ แต่ถ้า B ปลายแล้วก็คือมีหัวใจรั่วและโตแล้วนะคะ ก็มีความเสี่ยงว่าหัวใจจะวายได้เนาะก็ต้องใช้ยาเพิ่มการบีบตัวของหัวใจนะคะ ก็ต้องรักษานะ ส่วน stage C กับ D เนี่ยก็อาจจะรักษาเยอะหน่อยนะคะ แล้วก็ติดตามอาการเยอะหน่อยนะ อย่างเช่นถ้า B ปลายเนี่ยหัวใจรั่วและโตแล้วก็อาจจะต้องกินยาแล้วก็คุณหมออาจจะนัดทุกสามเดือนอะไรอย่างนี้ก็ว่าไปเนาะ ส่วน C กับ D เนี่ยอาจจะนัดทุกหนึ่งเดือนหรือว่าทุกอาทิตย์เลยก็ได้นะคะ เพื่อดูว่าหัวใจเนี่ยตอบสนองต่อการกินยาไหมแล้วอาการน้องเป็นยังไงบ้างนะคะ แล้วดูแลหมาโรคหัวใจยังไงที่บ้านนะคะ ก็ง่ายๆ อย่างแรกเลยค่ะ ก็หัวใจเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับการสูบฉีดเลือดเนาะแล้วก็เรื่องของภาวะหัวใจวายเนาะที่เราเป็นห่วงอะค่ะ อย่างที่บอกเลยว่าหัวใจด้านซ้ายเนี่ยถ้ามันวายอะค่ะ มันคือการที่ น้ำมันท่วมปอดเนาะดังนั้นการหายใจเนี่ยจะเป็นสิ่งที่เราดูได้ค่ะ การหายใจในหมาปกติเนี่ยควร น้อยกว่าสามสิบครั้งต่อนาทีนะคะสามสิบครั้งนับยังไงนะคะ ก็คือหายใจเข้าท้องป่องเนาะเข้าท้องป่อง ออก ท้องแฟบ ดังนั้นเข้าออกเนี่ยเรานับหนึ่งครั้งนะคะ ก็ต้องน้อยกว่าสามสิบครั้งต่อนาทีตอนที่เขานอนหรือว่าขณะที่เขาพักนะ ไม่ใช่เล่นมาแล้วนับนะ ไม่งั้นเกินแน่ค่ะ ก็เข้าท้องป่องออกท้องแฟบแล้วก็นับรวมกันเนาะเข้าออกนับหนึ่งครั้งค่ะอ่ะอันนี้คือวิธีที่หนึ่งนะคะ แล้วก็อันที่สองคือเวลาหายใจเขาต้อง smooth เหมือนกับที่เราหายใจนะคะ แต่ว่าถ้าเขาหายใจเข้าปกติ แต่หายใจออก แบบดูเหนื่อยๆดูท้องเนี่ยมันแบบแบบกระแทกเนี่ย คือแบบเหมือนมีใครต่อยท้องน้องอ่ะ แล้วก็แบบ เหนื่อยๆเหมือนหายใจออกไม่ได้อะค่ะ ใช่ อันนั้นแหละคืออาจจะน้ำท่วมปอดเนาะ เนื้อปอดมันหดตัวได้ได้น้อยน่ะ หดตัวไม่ค่อยได้ มันก็เลยต้องหายใจออกแรงๆนะคะ ก็อันนี้คือวิธีการดูแลนะคะ นอกจากเราจะมอนิเตอร์ที่บ้านแล้วเนี่ย ก็อย่าลืมพาไปมอนิเตอร์กับคุณหมอนะคะ ว่าปอดหัวใจเป็นยังไงคุมได้ไหม แล้วก็อย่าลืมกินยาด้วยนะคะ เพราะว่า ไอ้โรคหัวใจเนี้ยมันอยู่กับการกินยาเลยค่ะ เพราะว่าเราสู้กับเรื่องของวัฏจักรชีวิตอยู่เนาะว่าไอ้หัวใจน้องเขาอ่ะมันเสื่อมแล้วค่ะ แต่ว่าเขาอยู่ได้ด้วยยาเนาะช่วยบีบตัวช่วยประคองอาการไปค่ะ แล้วก็ต้องบอกอีกว่าโรคหัวใจเนี่ยมีแต่ทรงกับทรุดนะคะ ไม่ได้มีแบบเหมือนกับสมมุติว่าหัวใจ stage ที่มันเป็น stage โตแล้ว stage วายแล้วอย่างเงี้ยมันจะกลับมาปกติได้ไหมไม่ใช่นะคะ มันเกิดที่ อ่าโครงสร้างของหัวใจเนาะมันก็จะไม่กลับมาปกติแล้ว แต่เราสามารถทำให้เขาใช้ชีวิตอยู่ได้อย่างแบบปกติสุข ควรจะต้องรักษาด้วยนะคะ เพราะว่าเขามีงานวิจัยว่าสัตว์ที่ทำการรักษาเนี่ยสามารถอยู่ได้นานกว่าสัตว์ที่ไม่ได้รับยาโรคหัวใจเนี่ยประมาณ สิบห้าถึงสี่สิบ เดือนเลยนะคะ ก็ยังไงก็อย่าลืมพาน้องเขาไปตรวจหัวใจกันนะคะ แล้วก็ติดตามอาการด้วย
ใครฟังจบเนี่ยหมอต้องนับถือมากๆเลยนะคะ ถ้าใครชอบสาระแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้หมอนะคะ กด subscribe ด้วย